เฮ้ย ท้องจริงหรือเปล่า หรือว่าแค่อ้วน นี่ บอกไว้ก่อนเลยนะแกสองคนคิดถึงใจยากเพราะฉันจะเฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำนี่แหละ
คนไข้คะกระบอกนี้ไว้เก็บปัสสาวะนะคะ เดี๋ยวห้องน้ำเชิญด้านนี้เลยค่ะ
กลัวใช่ไหม งั้นก็สารภาพมาตรงนี้เลยว่าเธอสองคนไม่ได้ท้อง
ไม่เห็นจะกลัวเลย นี่ อย่ากดดันพวกเราไปหน่อยเลยนะ ไม่เคยได้ยินหรือไง ที่เขาบอกว่าให้เอื้อเฟื้อแก่เด็กสตรีและคนชรา ฉันเนี่ยเป็นทั้งสตรีแล้วก็มีเด็กอยู่ในท้องด้วย มีน้ำใจกันหน่อยสิ ไปคุณเจน คอยดูกันแล้วกัน
นุชนุชนุชเป็นอะไรคะ
สงสัยจะเวียนหัวแพ้ท้องแน่เลยอะ
เหรอครับ
ไอ้จืด พาไปให้หมอดูเร็วไป
ค่อยๆนะจ๊ะ
วัด ฝากดูแลนุชด้วยนะฉันมีเรื่องต้องทำ
เฮ้ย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 เจนเจนไอ้บ้านี่ทำบ้าอะไรเนี่ยจะบ้าได้ไง ฮะ
ตรงนี้มันเล็กไปอ่ะติดสะโพกหนีไม่ได้อ่ะ
แกจะลงมาได้ยังไงฮะสูงขนาดเนี้ยบ้าหรือเปล่า
เฮ้ย ท้องจริงหรือเปล่า หรือว่าแค่อ้วน นี่ บอกไว้ก่อนเลยนะแกสองคนคิดถึงใจยากเพราะฉันจะเฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำนี่แหละ แกหนีไปไหนไม่ได้แน่
เฮ้ย นี่นางเจ๊แกลงมาเลยโอ๊ย แกอยากตายมากหรือไงฮะสูงขนาดนี้ตกลงไปแกก็ตายหรอก
แก ตกลงไปก็ตาย อยู่บนนี้ก็ตายผีรัชนีไม่เอาเราไว้แน่ๆอะ ถ้าไม่หนีทางนี้แกจะให้ฉันหนีทางไหนวะถ้าเขาตรวจฉี่เนี่ยนะเขาก็ต้องรู้ว่าเราสองคนไม่ได้
สองคนคือสองรัก รักเชื่อมกันด้วยวิญญาณ รักมันเต่งตึง รักมันเข้าถึง รักโดนก่อการโดนดึงวิญญาณมาอยู่กับเธอ ไม่ได้เจ้าชู้แค่อยากให้ดูเธอหลายคนน่ะไม่ได้ซุกซนแค่อยากปะปนกับคนน่า